สาวสวยต่างชาติคนนี้เธอชื่อไก่อาค่ะ เธอบอกว่าว้าว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย รู้มาว่าพัทยาในประเทศไทยเนี่ย คือแบบว่าเกินความคาดหมายของฉันจริงๆ โอ้โห มี activity หลายอย่างที่น่าทำที่นี่นะ ดูสิ ฉันได้ไปเยี่ยมชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห นี่คือเรื่องจริงเหรอนี่ คือเป็นปราสาทที่สวยงามมากๆ เหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยทำจากไม้ทั้งหมดเลยนะ โอ้โห ฉันรู้สึกว่าประทับใจมากจริงๆ แล้วก็นอกจากนี้นะ ฉันได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยแหละ เพราะว่ามีไกด์เนี่ยคอยแนะนำตลอดทาง แล้วก็โอ้ คือฉันรู้สึกสดชื่นมากๆเลยที่พัทยา ดูเครื่องดื่มแต่ละอย่างสิ โอ้ย ฉันรู้สึกว่าเหมือนกับว่ากระชุ่มกระชวยได้สูดออกซิเจน มีเครื่องดื่มแล้วก็อาหารมากมาย น่ากินจริงๆ ดูสิ เนี่ยฉันได้มาที่ร้านนี้ โอ้โห ขอบอกว่าคุ้มค่ามากมาก ชื่อว่าออกซิเจน ทั้งอาหารทั้งกาแฟ เลิศ เลิศสุดๆ แล้วก็ยังได้ไปนั่งชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะ เธอดูสิ บรรยากาศนั้นดีจริงๆเลยอะละมุนละไมมาล่ะ และฉันยังได้มาที่นี่ด้วยนะ <laughs> Three Mermaid เป็นนางเงือกทั้งสามตัว โอ้โห แต่ขอบอกว่าที่เนี่ย คนค่อนข้างจะเยอะนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นฉันขอบอกเลยว่าให้จองเอาไว้ก่อนจ้ะ แล้วก็หลังจากที่ฉันได้ไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆมากมาย ยังได้ไปแวะเที่ยวที่ห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด ที่พัทยาด้วยนะว้าวคือแบบว่าห้างเนี้ยอลังการงานสร้างมีหลายอย่างจริงๆที่ให้ไปช้อปปิ้ง แล้วก็หลังจากนั้นฉันได้เช่ารถมอเตอร์ไซค์ รู้มะ แค่ สามร้อย บาท ได้ทั้งวันเลยนะ ฉันสามารถจะขี่สกูตเตอร์ของฉันไปที่ไหนก็ได้ โอ้โห คือแบบว่าสบายอะ ดูสิ แล้วฉันยังได้มาที่นี่ด้วยนะ สวนนงนุช ว้าว คือเป็นสวนกระบองเพชรแคคตัสทั้งนั้นเลยอะ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ละลานตา แล้วดูการจัดของเขาสิ ว้าว คือมีต้นไม้มากมายแบ่งโซนต่างๆแบบชัดเจนเลยนะ สวยงามมากๆ และนอกจากนี้ฉันยังได้ไปที่นี่ด้วย ดูสิ เขาชีจันทร์ มีรูปพระพุทธเจ้าอยู่ที่ โอ้โห ภูเขา คือยิ่งใหญ่มากๆ และนอกจากนี้นะ อีกสถานที่หนึ่งที่พลาดไม่ได้เลย ก็คือ House of Benedict นี่แหละโอ้โห โด่งดังที่นี่เลยนะที่เนี่ย เขาแบบว่ามีสถานที่มากมาย มีมุมให้ถ่ายรูปเพียบ ใครๆก็มาเช็คอินที่นี่ เพราะว่าจะได้รูปออกมาที่แบบว่าสวย ด้านในเนี่ยดูสิ มีเรือลำใหญ่ เหมือนกับเรือลำน้ำเลยนะ คือใหญ่เป้งมากๆ แล้วก็มีห้องที่แบบว่าเป็นสีเหลือง อีกโซนหนึ่งก็เป็นห้องที่แบบว่าตกแต่งไปด้วยฟาง โอ้โห ดูสิ สวยอะ ฉันขอบอกว่าคุ้มค่าแน่นอนถ้าเกิดใครจะมาที่นี่นะ ว้าว เลิศจริงๆอะ แซมมี่บอกว่าเกินความคาดหมายมากๆ ที่พัทยาเนี่ยมี activity ให้ทำเพียบเลยอะส่วนเคย่าค่ะบอกว่าเดี๋ยวนะ คุณไปเที่ยวเยอะมากมายขนาดนี้ คุณจ้างไกด์หรือเปล่า ซึ่งไก่อามาบอกนะคะบอกว่าไม่เลย ฉันจัดการทุกอย่างมาด้วยตัวเองจ้ะ ฉันวางแผนเองเลยนะ ส่วนแคมมี่บอกว่าฮัลโหลเธอช่วยแนะนำฉันหน่อยสิ ว่าถ้าเกิดฉันจะเดินทางจากกรุงเทพไปพัทยา แล้วก็จากพัทยากลับไปกรุงเทพเนี่ย ฉันจะจองรถที่ไหนดี ไก่อาบอกว่าเข้าไป Klook เลยค่ะ มีให้จองมากมาย แล้วแต่ที่คุณชอบเลยนะ ส่วน เอ็น ซี มาถามค่ะบอกว่า เอ๊ะ เธอแล้วเธอเช่ามอเตอร์ไซค์ขับเองอะขอโทษนะ เธอมีใบขับขี่แบบ international หรือเปล่า ไก่อาบอกว่า อุ๊ย ฉันใช้ใบขับขี่ของประเทศฟิลิปปินส์จ้ะ <laughs> ส่วนแอนดี้ค่ะถามว่าไปเขาชีจันเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะไปเที่ยวที่นั่นน่ะ ฉันจะไปยังไงดีอะตอนนี้คือฉันอยู่ในพัทยานะ ไก่อาบอกว่าเช่า Grab ก็ได้ หรือว่าจะเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วขับมาเองก็ได้นะจ๊ะ ส่วนไมเลสค่ะบอกว่า อุ๊ย ฉันก็มาเที่ยวพัทยาเหมือนกัน แต่ว่าฉันไม่ได้ไปที่เบเนดิกอะโอ้โห เสียดายจังเลย ดูแล้วแบบสวยๆ ไก่อาบอกว่า โอ้ ถ้าเป็นแบบนั้นนะจ๊ะ เธอจะต้องกลับไปที่พัทยาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ส่วนโอลิฟค่ะบอกว่า โอ้โหสวนนงนุชเนี่ย เหมือนกับว่าเป็นสวรรค์ของต้นไม้เลยนะเนี่ย โอเบรลค่ะบอกว่าช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าคุณไปเที่ยวพัทยาเนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่หรอ โดยไก่อาบอกว่าก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ต่อวันจ้ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทเท่านั้นเองนะ แล้วก็มีอีกสถานที่หนึ่งที่เดียนอยากจะแนะนำนะคะ นี่แหละเป็นร้านกาแฟที่คุณควรจะมา check out ในกรุงเทพเลย ที่นี่นะจ๊ะสวยมาก มีชื่อว่า After the Rain Coffee and Gallery โอ้โห คือแบบว่าดูบรรยากาศสิ รู้ไหมว่าการเดินทางมาที่เนี่ยสุดแสนจะสะดวกสบาย ฉันขอบอกเลยว่าที่เนี่ยเป็นร้านกาแฟที่ไม่เหมือนใครนะ โอ้โห คือแบบว่าดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยไปเที่ยวมาเลยอะบรรยากาศเนี่ยโอ้โห สุดยอด และรู้มาคุณสามารถเช่าเรือได้ด้วยนะ หลังจากที่ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว เนี่ยดูสิ นี่คือมุมที่แบบรับประทานอาหาร ในคลองเนี่ยมีปอปลาตากลมด้วยนะ <laughs> น่ารักจัง แล้วก็มาดูสิวันนี้ฉันสั่งชาเย็น เค้กมะพร้าว แล้วก็เครป โอ้โห น่ากินทุกอย่าง และขอบอกเลยว่ารสชาติโดยเฉพาะอันนี้ เครปชาไทยมันว้าวจริงๆ แล้วก็สามารถมานั่งแกว่งชิงช้าตรงนี้ได้ด้วยนะ สวิงไปสวิงมา ว้าว คือแบบว่าบรรยากาศเนี่ยเป็นธรรมชาติจริงๆ ดูสิ แล้วก็จะมีแบ่งเหมือนกับว่าเป็นกระท่อมกระท่อมที่คุณสามารถมานั่งเล่นที่นี่ได้เลยนะโอ้โห คือ แล้วก็ดูสิ ด้านนอกมีเหมือนกับว่าการจัดเป็นแบบว่า bubble bubble ฉันไม่แน่ใจเลยว่าเนี่ยตกลง ฉันอยู่ในมาลดีฟ หรือว่าฉันอยู่ในประเทศไทยกันแน่ สวยงามจริงๆ อยากจะนั่งกินตรงไหนก็ได้เลยดูสิ สามารถเลือกไปได้ทั้งหมดเลยนะ โอ้โห ฉันขอบอกว่าแบบเป็นมุมมองที่ดีมากๆ ฉันสั่งกาแฟมะพร้าวมาด้วยนะ แล้วก็อาหารไทย ขอบอกนะ ราคาไม่แพงเลย ราคานั้นดีมาก ดูสิเขาเสิร์ฟบนใบตองอะ่ะ แล้วก็อันนี้ โอ้โห มีทั้งหมูย่าง มีทั้งผัดไทย ละลานตาไหมล่ะ มีน้ำจิ้มหลายแบบด้วยนะ ฉันขอบอกว่าคุ้มค่ามากๆ โอ้โห คือเนี่ยสุดแสนจะ perfect แล้วก็ฉันยังได้ไปดื่มกาแฟด้วยนะ โอ้ย สุดยอดจริงๆ มีหลายที่ ที่แต่ละที่เนี่ยน่าเที่ยวทั้งนั้นเลย มีร้านกาแฟมากมายเลยในกรุงเทพมหานคร ขอบอกว่าเที่ยวทั้งวันก็ไม่พอ โอ้โห คือมีสถานที่ให้แบบเช็คอินเพียบเลยอะไม่ได้มีแค่แบบที่สวยๆแค่ที่สองที่เท่านั้นนะ โอ้ย คือฉันเที่ยวยังไงฉันก็เที่ยวไม่ครบ ดูสิ เนี่ยกรุงเทพมหานคร คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ กินวันหนึ่งอะโอ้โห อิ่มแล้วอิ่มอีก กินอิ่มจนจุกเลยอะดูบรรยากาศสิ แต่ละร้านเนี่ยเขาก็มีการจัดดีไซน์ที่ไม่เหมือนกันนะ ว้าวมากๆเลยอะกาแฟแล้วก็เค้กเนี่ยมีเพียบเลยนะ ถ้าเกิดอยากจะมากินเค้กอร่อยๆ แล้วก็ขอบอกเลยนะว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีเพียบเลยอะแล้วก็ร้านบางร้านเดี๋ยวนี้เขามีแบบเป็นเหมือนกับสนามเด็กเล่นด้วยนะ ด้านในก็จะตกแต่งแบบเก๋ไก๋แบบสไตล์วินเทจอะแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน โอ้ยฉันขอบอกว่าสุดยอดจริงๆ คือการที่มาเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยนะ ฉันขอบอกเลยเหมือนกับว่าบางทีฉันก็นึกว่าฉันฝันไปหรือเปล่า มีหลายๆที่นั้นสวยงามมากๆ ขนาดที่พักที่เป็นโฮสเทลธรรมดาธรรมดา ยังแบบดูดีดูน่ารักมากๆเลยอะโอ้ยเป็นการท่องเที่ยวที่ฉันรู้สึกว่าฉันประทับใจมากๆเลย ขอบอกเลยนะ ว่าถ้าเกิดคุณมาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็ โอ้ยอยากเที่ยวแบบไหนวางแผนด้วยตัวเองได้เลย เพราะว่าการเดินทางนั้นสะดวกสบายจริงๆ <laughs> ฉันไปเที่ยวต่อก่อนนะคะ บาย